ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารับชมกับของ rare ของสวยของหายากอีกแล้วนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto 4 Wheel Drive นะครับ รถของคนดังใน TikTok นะครับ ช่างเล็กกม 13 รับเหมาก่อสร้างบ้านนะครับ เขาไว้วางใจให้ผมรับมาดูแลต่อนะครับ คันนี้เป็นรถบ้าน1,000,000%นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ สีสวยเต็มรอบคันแน่นอนครับ สวยจัดๆน็อตไม่มีขยับเลยนะครับคันนี้ ของหายากครับ ไฟท้ายแต่งครับ คันนี้มีของนะครับ บันไดข้างออฟโรดนะครับ รถสีสวยครับ หน้าเดิม ข้างเดิม ท้ายเดิมนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับ ล้อแม็กเลนโซ่ขอบ 18 นิ้วนะครับ ลายลูกโม่ครับ พร้อมยาง Nitto 420 SD นะครับ ปี 2021 ครับ ใหม่ๆครับ รถคันนี้เจ้าของเก่า เอาไว้ใช้แค่ขับไปตกปลาอย่างเดียวนะครับ รถดูแลดีมากนะครับ คนดังใน TikTok นะครับ ลองไปกดดูได้นะครับ เขาดูแลดีมากๆครับ พาชมรอบตัวรถกันนะครับ ล้อยางสวยๆครับ แท้ๆแน่นอน ได้รถตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2011 นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ เกียร์ Paddle Shift นะครับ เลขไมล์แท้ศูนย์ครับ จอ Android เพลงเพราะๆนะครับ เกียร์ออโต้ พร้อมกับระบบเกียร์ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จบๆแน่นอน ของ rare ครับ เบาะหนังสวยๆครับ แถว 3 สวยกริบครับผม รถสะอาดมากครับ เจ้าของเก่าดูแลดีสุดๆครับ คัสซีสวยงามทั้งเส้นแน่นอนครับ ท่านไหนหาอยู่พร้อมเที่ยวป่าสายแคมปิ้งบอกเลยว่าห้ามพลาดครับคันนี้ ระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานครบทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารับชมตอนติดเครื่องยนต์กันอีกรอบนึงนะครับ ครับ พามารับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto 4 Wheel Drive ปี 2011 นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ คนดังใน TikTok ไว้ใจให้มาดูแลต่อนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ใสๆแห้งๆเดิมๆโรงงานครับ จบๆพร้อมใช้งานกันยาวๆครับ ครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนครับ รถสวยๆครับ ดับเครื่องยนต์ให้ดูอีกรอบนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์พร้อมเที่ยวพร้อมลุยพร้อมเดินทาง พร้อมไปแคมปิ้งได้ทั่วประเทศแน่นอนครับผม ครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 Wheel Drive ปี 2011 คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุดของโรงงาน มือเดียวป้ายแดงนะครับ เล่มเอกสารครบๆนะครับ ภาษีปี 68 ผมขอตั้งราคาไว้ที่ 295,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 295,000 บาท ดูรถได้ที่นครปฐมนะครับอำเภอดอนตูมทดลองขับได้เลยครับ บอกเลยว่ามายังไงก็จบครับ หลับตามาซื้อได้เลยครับคันนี้ สวยๆ พร้อมใช้ยาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถกับเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงให้ในคลิปนะครับ ฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ